ครับก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดูแผง โซล่าเซลล์ชุด off-grid นะครับที่ทำไว้ที่บ้านที่จังหวัดชัยภูมินะครับทำไว้ให้แม่ใช้งานนะครับ ช่วง เวลากลางวันแล้วก็ สำรองไฟถ้าเกิดว่าฝนตกไฟดับนะครับ ก็จะเป็นต้องใช้นะครับ ก็เลยมาทำไว้ให้ แม่ที่บ้านที่ชัยภูมินะครับเดี๋ยวจะพามาดูเรื่องของวิธีการต่อสายแล้วก็ระบบนะครับที่ ทำการต่อใช้งานว่าระบบผมทำเป็นยังไงนะครับ ก็ขออนุญาตสลับหน้ากล้องนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแผงนะครับโซล่าเซลล์มือสอง สองร้อยสามสิบ วัตต์ที่ได้ซื้อมาที่อุดรนะครับ ก็ซื้อมาในช่วงที่ เขาขายราคาไม่แพงนะครับ ได้มาราคาแผงละหกร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูชุดไฟนะครับ ชุดไฟแล้วก็ชุดแบตเตอรี่อยู่ด้านด้านใต้แผงนะขออนุญาตมุดเข้าไปดูมุดเข้าไปก่อนนะครับรอสักครู่นะครับ ครับก็มาดูชุดไฟที่อยู่ใต้แผงนะครับ ก็เป็นชุดสลับชาร์จลงแบตเตอรี่ แล้วก็แปลงจากไฟแบตเตอรี่ให้เป็นไฟกระแสสลับหรือไฟบ้านนะครับ แล้วตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบตที่ ถอดออกจากรถยนต์นะครับ ก็พอดีว่า มัน สตาร์ทยากแล้วนะครับ ก็สุ่มเสี่ยงที่จะให้เกิด รถสตาร์ทไม่ติดก็เลยถอดออกเปลี่ยนนะครับ ตามรอบตามอายุของมันนะครับ ก็เอามาใช้สำหรับระบบโซล่าเซลล์ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบต สิบสอง โวลต์นะครับ เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ ถอดออกจากรถปิกอัพนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ตัวแบตเตอรี่ อยากได้สักสองลูกนะครับ ก็มาต่อเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์จะดีกว่านะครับ แต่ว่าระบบตัวนี้นะครับเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ครับ เนื่องจากมีแบตก้อนเดียวนะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์ครับ มันจะมีข้อเสียนะครับก็คือ อ่าถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว charger ที่เป็น รูปลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็น PWM Solar charger นะครับ ข้อเสียของมันคือถ้าเกิดว่าแผงเราเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวแบตเตอรี่เป็น สิบสอง โวลต์เนี่ย มันจะทำการตัดไฟอีก สิบสอง โวลต์ทิ้งเลยนะครับ ก็ทำให้เราเสียนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต่อเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์มันจะ คุ้มงานใช้งานคุ้มกว่านะครับ ทีนี้วิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อสายนะครับ อลองดูนะครับ จะอธิบายนะครับ สายคู่นี้นะครับเป็นสาย มาจากโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งสองแผ่นครับต่อขนานกันนะครับ ขั้วบวกตัวต่อขั้วบวกขั้วลบต่อขั้วลบทั้งคู่นะครับ แล้วก็เอามาเข้าตรงจุดนี้รวมกันนะครับ ซึ่งขั้วบวกอยู่ตรงนี้นะครับขั้วลบอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ สายขั้วบวกขั้วลบผ่านเบรกเกอร์หนึ่งตัวนะครับ มาเข้าที่ solar charger ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงนี้จะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ เข้าให้ตรงนะครับ แล้วก็ ที่ solar charger นะครับสองจุดนี้นะครับจะเป็นขั้วบวกและขั้วลบเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์เป็นของแบตเตอรี่นะครับ ดังนั้น สองตัวนี้นะครับจะทำการ ต่อไปหาแบตเตอรี่นะครับ ก็คือต่อสายนะครับ บวกนะครับ วิ่งเข้ามาที่เบรกเกอร์ชุดนี้นะครับขั้วลบนะครับ วิ่ง แล้วก็เข้ามาหาเบรกเกอร์ตรงจุดนี้นะครับ ส่วน ขาสายไฟที่ลง แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นสองเป็นสายไฟ สองจุดห้า นะผมขนานกัน สองเส้นนะครับเผื่อมันใช้ปริมาณไฟเยอะนะครับ ก็ รองรับกระแสที่มันสูงนะครับ ก็เลยต่อขนานกันสองเส้นสองเส้นลงมานะครับ แล้วก็ขั้วบวกขั้วลบที่แบตเตอรี่ก็คีบตามสัญลักษณ์ขั้วบน บนแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์ขั้วของแบตเตอรี่อยู่ทำที่ขั้วบวกนะครับ ตรงนี้ขั้วลบนะครับ ต่อให้ถูกให้ตรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ เหมือนกันนะครับ เอามาต่อเข้าที่ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบของเจ้าตัว Inverter นะครับ ตัวนี้เป็น Inverter ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ราคาประมาณสัก พันร้อยนะครับ โดยประมาณนะครับ เป็นยี่ห้อโซไลเทคนะครับ เป็น ระบบ สิบสอง โวลต์ครับ ตัวนี้เลือกซื้อให้ตรงนะ เพราะว่าตัวนี้มี สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด หกสิบ นะครับ ต้องซื้อให้ตรงนะครับ แล้วก็ใช้งานให้ถูกนะครับ ตัว โซล่าไอตัว Inverter ตัวนี้นะครับ อ่ารองรับกระแสสูงสุดอยู่ที่ สามพัน วัตต์ แต่ว่าไฟแบตเตอรี่ของเรานะครับ สิบสอง โวลต์ เจ็ดสิบห้า แอมป์ไม่ถึงแน่นอนนะครับ ยังไงก็ไม่ถึงก็ซื้อเผื่อมานะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย สามพัน วัตต์ตามตัวเลขที่โชว์อยู่ตรงนี้ใช้จริงก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่แปลงนะครับจากไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับให้เป็นไฟ กระแสสลับหรือไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็ไฟขาออกอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ ส่วนด้านหลังของเจ้าตัว Inverter นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดการทำงานนะครับ ก็เปิดมาปุ๊บตัวนี้ไฟจะโชว์สถานะ ตัวเลขไฟของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ต่อไฟ สองร้อยสิบโวลต์ออกจากปลั๊กตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการต่อของผมนะครับ ไฟบ้านนะไฟกระแสสลับนะครับ สายน้ำตาลสายลายนะครับ สายลาย ผมเอามาต่อผ่านเจ้าตัว Solid State นะครับ ตัวนี้นะครับ Solid State SSR สี่สิบ DA นะครับ เพื่อทำการตัดต่ำนะครับ ตัดต่ำยังไงนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ Solar Charger นะครับ สัญลักษณ์รูปไฟติดตรงนี้คืออ่าพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ มันต่ำเกินที่ตั้งไว้นะครับ ซึ่งวิธีการตั้งค่าของเจ้าตัว PWM ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเนี่ย จะเป็นบอกว่า ไฟเต็มตัดอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ ไฟจ่ายออกอยู่ที่ สิบสองจุดหก นะครับ ตัดต่ำอยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ ใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่เป็นประเภท บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็การตั้งค่าของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ มีคลิปหลายๆคลิปดูใน YouTube นะก็ลองศึกษาดูไม่ยากนะครับ ผมขอข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ไฟที่ต่อออกมาใช้งานนะครับ ก็ผมเอาขั้วบวกขั้วลบมาต่อเข้า สำหรับควบคุมเจ้าตัว Solid State ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟจากเจ้าตัว แบตเตอรี่มันมันต่ำนะครับ ตัวนี้จะตัดการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะตัด ไฟที่เป็นสายลายของไฟบ้านออกอีกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าตรงนี้แล้วก็อีกข้างนึงก็มาต่อเข้าที่ ปลั๊กตัวนี้นะครับ ส่วนสาย นิวตันนะครับ สีฟ้านะครับ ก็ต่อเข้าที่ปลั๊กได้เลยนะครับ แล้วก็ปลั๊กชุดนี้นะครับ เป็นเต้าเสียบนะครับ ก็เสียบไปใช้งานที่บ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ เดินสายไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บนกันกระชากอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็สายเดินลากเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาดูอีกทีนึงนะครับ ก็มาดูตรงนี้กันอีกสักนิดนะครับ ทีนี้ อุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปราคาคร่าวๆให้ฟังนะครับ ตัว solar charger ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เบรกเกอร์ที่ใช้เป็นเบรกเกอร์ไฟบ้านปกตินะครับ ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าความถูกต้องก็คงไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ไฟบ้าน สามสิบ แอมป์นะครับ ตัวละ สี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ solid state นะครับ ตัวหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ Inverter ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ปลั๊กชุดนี้ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ถ้าเกิดรวมกันไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุด ชุด off-grid หรือชุดนอนนานะครับ ตัวนี้ ราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ไม่รวมค่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ขอน้องมาหลังจากที่เปลี่ยนออกจากรถยนต์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไฟการใช้งานที่ในบ้านจริงๆนะว่า ใช้งานยังไงแล้วก็ ไฟที่ได้นะครับ ได้กี่โวลต์นะครับ เดี๋ยว ครับจากชุดอุปกรณ์ที่แนะนำอยู่ด้านใต้แผงนะ ผมก็ติดตั้งไว้ ในมุมลักษณะกัน น้ำฝนกันน้ำสาดนะครับ อยู่ใต้ใต้ชุด แผงโซล่าเซลล์อย่างนี้นะครับ ตรงนู้นนะครับ ระบบก็ทำงานอยู่นะครับ สายไฟนะครับก็ เดินมานะครับ เดินมาตรงนี้นะครับอ้าว มีทีมงานมาด้วย เฮ้ยยังไงล่ะเฮ้ยจะช่วยยังไง นี่นะครับสายไฟเดินเข้าบ้านตรงนี้นะครับ เป็นการเดินใช้งานในช่วงที่ทำงานกลางวันนะครับ เพราะว่าที่บ้านแม่เขายังมีกิจกรรมทำงานกลางวันด้วยนะครับ ก็คือเป็น พับผ้า แพ็คขายนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้อุปกรณ์นะครับยังไม่เก็บนะครับ ให้เห็นว่าเพิ่งจะทำเสร็จนะครับ แล้วก็ทำจริง ๆ นะครับ ปลั๊กไฟที่ใช้งานมาตรงนี้นะครับ สายไฟที่ผม ซื้อแล้วก็เดินมาเนี่ยเป็นสาย วี เอ เอฟ นะครับ สองคูณหนึ่งจุดห้า นะไม่ได้ใช้ไฟสายไฟเส้นใหญ่มากนะ เพราะว่าไฟเรายังไงก็ใช้ไม่ถึงนะครับ แค่ หนึ่งจุดห้า ก็พอนะ เพื่อประหยัด ค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งซื้อมา ยี่สิบ เมตรนะครับ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ซื้อจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวจะวัดไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟนะครับ ไฟที่วัดได้นะครับ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ วัดจากตัวเต้าที่มาจากแผงนะครับ แล้วก็จะทดลองเปิดนะครับ เปิดพัดลมให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพัดลมหน้า สิบหก นิ้วนะครับ พัดลมบ้านเราเลยนะครับ ทำการเปิดทดลองนะครับ ก็พัดลมก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับช่วงที่ ทำงานในบ้านกลางวันนะครับ ซึ่ง ไฟที่ได้มานะครับ ถ้าเกิดแสงแดดดีๆนะครับ พัดลมสองตัวก็น่าจะสบายนะครับ แล้วก็ช่วงที่ไฟตกไฟดับกลางคืน แล้วก็เดินสายลากมาใช้งานได้เลยนะครับ เพื่อ ให้ใช้ได้ในช่วงที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็เอามาดูมาฝากกันประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องปอ.ตรีทำเกษตรนะครับ ก็จะมีคลิปเรื่องของโซล่าเซลล์นะครับ เรื่องของการควบคุมปั๊มน้ำด้วยระบบอัตโนมัตินะครับ ก็ ติดตามดูนะครับ วันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ